โอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาค่ะแถวๆวัดไร่ขิงนะ จังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวเนาะมาดูเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้าของเราค่ะได้ซื้อแล้วก็ติดตั้งพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันค่ะ คือบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้คือลูกค้ายังไม่ได้เข้ามาอยู่โชคดีมากๆคือ ก็ออดี้ก็ขออนุญาตแล้ว แล้วก็ขอเข้ามาให้ดูเลยว่าเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือนี่เลยทิ้งแจงนี่นะคะจะเป็นชั้นวางทีวีรุ่น Brooke รุ่นนี้คือบอกเลยว่าสวยและขายดีมากนะคะโอ้ยสีอ่ะมันเข้ามากเลยนะ สีเข้ามากกับ body ตัดด้วยอันนี้ เลิศสวยหรูดูดีนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันดีกว่าเนาะว่าชั้น2เนี่ยลูกค้าสั่งอะไรไปตามมาเลย ฮัลโหลว่าเราเจอนะผู้ชายสุดหล่ออยู่ตรงนี้โอเค เข้ามาเลย โหห้องนี้น่าจะเป็นห้อง master bedroom นะลูกค้าเนาะ น่าจะเหมือนวางตู้เสื้อผ้าไว้เต็มพื้นที่ตรงนี้ สวยเลยเต็มพื้นที่แบบโอ้โหเต็ม ครบฟังก์ชัน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้ก็ที่พามาเที่ยวนะถึงนครปฐมกันเลยนะก็อย่างที่เห็นแล้วว่าใครนะคะที่กำลังซื้อบ้านใหม่เนาะก็กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์นะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือชั้นวางทีวีนะคะแนวแบบ built-in ติดตั้งง่ายๆนะคะมีแอดมินตอบแชทไวๆใครที่สนใจนะทักมาหาวันนี้และทีมงานได้เลยค่ะ และถ้าใครนะคะที่แบบมีคำถามอะไรเด่นๆนะทักมาถามวันนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ